สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับและท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมในช่องพระแท้สบายใจนะครับของเหรียญพญาตะเลิงของหลวงปู่หลิวนะครับ สิ่งที่ท่านเห็นนี่ก็คือสิ่งที่น่าสนใจแล้วก็ช่องทางติดต่อต่างๆนะรวมถึงเลขที่บัญชีนะครับหากมีการโอนเงินกันเป็นลูกค้ากันท่านแบ่งปันจากผมนะครับแล้วก็ สำหรับ QR code นะครับไว้ สำหรับท่านแอดไลน์นะครับกรณีอยากเช็คพระฟรีก็เรียนเชิญตามนั้นนะครับตามช่องทางที่ให้ไว้นี้นะครับเพื่อป้องกัน ความ สับสนแล้วก็เพื่อป้องกันมิจฉาชีพสอดแทรกแอบอ้างต่างๆนานานะครับ เดี๋ยวไปชมรายละเอียดของแต่ละรุ่นนะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ ครับมาชมหน้าชมตากันซะก่อนแล้วก็ วันนี้จะแปะ เหรียญเก๊ให้ได้ชม คู่ขนานไปแต่ว่าไม่ได้มี ความประสงค์อยากจะทำเช่นนั้นแต่ด้วยเพื่อจะตอบข้อสงสัยกับพี่น้อง นักสะสมรุ่นใหม่ที่เข้ามาเรียนรู้จดจำกันก็อยากให้ เผยแผ่หรือเผยแพร่ในลักษณะเหรียญแท้เหรียญจริงแบบนั้นถ้ามีนะแต่บังเอิญเหรียญนี้ เหตุผลที่ อยากจะนำประกบอย่างหนึ่งก็คือว่ามีความคล้ายคลึงมากท่านดูนะครับ ท่านดูใบหน้าใบตานะดูระยะไกลๆก่อนผมจะไม่ซูมให้ดูนะดูเนี่ยเหมือนเราดูทั่วไปเนี่ยครับดูกล้องดูอะไรเนี่ย นะครับ คือมีความเหมือนมากนะครับมีความเหมือนมาก สำหรับใบหน้าโดยเฉพาะพระองค์นี้มา เลี่ยมมานะครับผมต้องมาแกะเลี่ยมดูแล้วก็เปรียบเทียบให้ น้องชายหรือเจ้าของเนี่ยเขาดูว่ามันมีความแตกต่างไงพอแกะแล้วเราเห็นเลยเนี่ยฮะ ดูความคมชัดของขา เนี่ย เนี่ยเป็นบล็อกเดียวกัน นะบล็อกนวะนะครับทองแดงเนื้อทองแดงบล็อกนวะ ซึ่งก็ทำมาเหมือนกันนะทีนี้อันนี้เขาออกมาผิวนวะเลยนะซึ่งมันผิดความสงสัยตั้งแต่ต้นนะแต่ว่าซึ่งมันก็เป็นไปได้ไง นะเป็นการเอาพระไปทำผิวใหม่อะไรใหม่เราไม่ได้สนใจตรงนั้นแต่ว่าดูนะพระแท้หรือเปล่านะครับ แต่วันนี้จะให้ดูข้างหลังตอบข้อสงสัยของพี่น้อง ที่มีความ สงสัยถ่ายถามเข้ามาแล้วก็ส่งรูปมาให้ชมว่าดูตรงไหนดูเป็นแก๊กไวๆเลยก็ไปดูด้านหลังครับเดี๋ยวไปชมครับไปชมด้านหลัง ท่านจะสังเกตนะเมื่อหันด้านหลังมาให้ชมนะหูจะมีความแปลงใช่ไหม เมื่อระเบิดกรอบแล้วเราจะเห็นทันทีเลยมีความแปลงนะเอาละแต่ละไม่ได้สนใจแต่วันนี้จะอธิบาย นี่ทองแดงเพียวๆนะทองแดงจะให้ดูตรงนี้ครับ เดี๋ยววันนี้จะขยายกล้องกำลังสูงให้ดูว่าความว้าวตรงนี้มันมีนัยยะยังไง แล้วก็ตัวยันต่างๆนะครับ เนี่ยแล้วก็ส่วนบล็อกนวะ จะให้ดูตรงนี้เนี่ยให้ดูตรงนี้ว่าไอ้เส้นตรงนี้มันมีความหมายมีนัยยะยังไง แล้วก็ส่วนของแท้ ไอ้ของเก๊เนี่ยเก๊นะครับเนี่ยเก๊ย้ำนะ มันมีความแตกต่างยังไง งั้นถ้าเราไปดูตรงนี้ดูตรงนี้ตายเลยเพราะมันเหมือนนะแต่ไปดูในบริบทอื่นๆเนี่ยมันไม่เหมือนนะ มันไม่เหมือนครับมันไม่เหมือนเพราะว่ามันมีความแตกต่างอยู่งั้นเดี๋ยวไปชมรายละเอียดในกล้องขยายกำลังสูงครับครับมาชม นะ ให้ท่านชมที่รอยเว้าของหางตรงนี้นะครับ เนี่ยฮะ บล็อกทองแดง บล็อกทองแดงจะต้องเป็นแบบนี้นะท่านสังเกตให้ดีนะผมลง กล้อง ใหญ่ให้เลยขยายกำลังสูงเพื่อขยายภาพให้เห็นชัดว่า รายละเอียดของ รอยว้าแหว่งเนี่ยผมมีสัก2เหรียญให้ชมนะเพิ่งเข้ามาพอดีนะ ดังนั้นสำหรับบล็อกทองแดงบล็อกธรรมดาเนี่ยจะต้องเป็นแบบนี้เดี๋ยวผมเลื่อนให้ชมนิดหนึ่ง อีกองค์หนึ่งนะ เห็นไหมฮะเลื่อนมาอีกองค์แล้วเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ จะมีความคล้ายคลึงกันนะ จะมีความคล้ายคลึงกัน นี่สำหรับบล็อกทองแดงดูไวๆนะตอบคำถามพี่น้องในช่องพระแท้สบายใจ ที่มีความสงสัยว่าดูยังไงเอาไวๆเลยถ้าดูไวๆท่านดูตรงนี้ จุดเล็กๆไม่ต้องไปดูตรงนี้ ดูกายภาพแบบนี้เนี่ยท่าน มันมีนัยยะอยู่พอสมควรตรงนี้ดูจบเลยนะ เนี่ย เดี๋ยวผมจะมีเหรียญแก้ให้ดูแต่บังเอิญเป็นบล็อกนวะนะถ้าให้ดูก็จะเปรียบเทียบด้วยบล็อกนวะ ทีนี้ว่าเก๊เนี่ยผมไม่อยากให้ดูเพราะว่ามันมีโรงงานเดียวมันมี พระแท้นี่มีโรงงานเดียวแต่เก๊นี่มีหลายโรงงานหลายเจ้าของพูดง่ายๆแต่พระแท้นี่มีเจ้าของเดียว นะ ดังนั้นผมจึงไม่พึงประสงค์ที่จะแนะนำในลักษณะเป็นเหรียญไม่แท้พูดง่ายๆนะครับแล้วก็ไปดูตัวยันเนี่ยครับ นะเราดูตัวยันใหญ่มีนัยยะหมดเลยเราดูแล้วก็ดูเลยไปถึงหูเหรียญ นะหูเหรียญเห็นไหม หูเหรียญจะต่างกันเล็กน้อยสำหรับ ทองแดงอันนี้ผมให้ดูด้านหลังนะ ด้านหน้าท่านเห็นกันมาบ้างแล้วนะพิมพ์ปกติแต่นี้ผมให้ดูในจุดสังเกตเห็นไหมเห็นที่เลขหนึ่ง นะมาดูองค์เมื่อกี้ก็ได้ที่เลขหนึ่งเห็นไหมเหมือนกันนะ ดูนะ ทีนี้ข้ามไปดูนวะเนี่ยผมเรียงไว้3องค์นะ นวะ ท่านดูนะ เลขหนึ่ง ดูได้นะมีความเหมือนแต่หูเหรียญจะมีความรอยซ้อนนิดหนึ่งนะดูนะนวะ เป็นแบบนี้นะจะมีริ้วร่องแบบนี้จะมี ริ้วร่องและลักษณะประมาณนั้น นะ ส่วนนวะที่สังเกตกันเนี่ยส่วนใหญ่ต้องสังเกตที่ตัวยันนะจะมีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวยันเห็นไหม เนี่ยตัวยันแบบนี้นะครับ ยันแบบนี้แล้วก็เส้นพวกนี้มีนัยยะ นะเส้นพวกนี้เนี่ยครับเส้นที่มันมี ร่อง แล้วก็มีรอยปรุมะละ นะจะเป็นเอกลักษณ์ซึ่งตัวเกเนี่ยไม่มี เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวเกสักนิดหน่อยพอเป็นกระแสนะไม่ได้สนับสนุนให้ชมอ่ะเพียงแต่ว่าให้เป็นกระแสว่ามันมีความแตกต่างอยู่เยอะ แต่ถ้าเราไม่เข้าใจถึง พระแท้เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้แม้กระทั่งเลข5นะท่านดูดีๆเห็นไหม เลข5นั้นท่านดูเลข5พระแท้ก่อน เนี่ยครับท่านดูเลข5พระแท้จะมีเสี้ยน เลข5จะเป็นบล็อกเดียวกับบล็อกเงิน นะฮะนวะนี่จะเป็นบล็อกเดียวกับบล็อกเงินด้วยเนี่ยครับ จะมีริ้วเนื้อตรงนี้ นะ เนี่ยจะมีริ้วเนื้อตรงนี้ ให้ท่านได้เห็นเนี่ยครับ แล้วก็ส่วนหาง เนี่ยครับจะเป็นแบบนี้ หางจะเป็นแบบนี้ จะมีเสี้ยนเนื้อที่เป็นแบบนี้ นะเดี๋ยวผมเคยอธิบายไปคลิปไหนจำไม่ได้แล้วแต่วันนี้ผมเอามาตอบให้กระชับมากขึ้นสำหรับพี่น้องที่เข้ามาศึกษาใหม่ๆเอาไวๆนะ ก็ มีเวลาก็จะแบ่งปันให้ทำให้เนี่ยเลข2ท่านดูได้แล้วก็จะมีริ้วแบบนี้ แต่ตัวเก๊มีไหม เดี๋ยวไปชมตัวเก๊ นะครับมาชมตัวเก๊เห็นไหมฮะตัวเก๊ นะตัวเก๊เป็นไง มีเหมือนกันเลยนะริ้วเนื้ออะไรต่างๆเลข2แต่รายละเอียดเลข2ไม่มันทื่อไปมันกลมเห็นไหม แต่ถ้าเราดูในกรอบในเลี่ยมเนี่ย จะรู้สึกว่ามันไอ้นะดูตรงเลข5กลับหัวเหมือนกันเห็นไหมมีเสี้ยนเหมือนกัน นะแต่รายละเอียดของเลข5ความปรุความเป็นมะละไม่มีแล้วก็ความคมชัดของหยักหางเนี่ย จะแตกต่างกัน เนี่ยนะ จะแตกต่างกัน แตกต่างกัน นะแตกต่างกันเนี่ย นะแตกต่างกัน ดังนั้นผมไม่สนับสนุนให้สังเกตที่เหรียญเก๊นะเพียงแต่ว่าให้ดูเป็นกระสายเพราะว่า อย่างเช่นตัวมะละที่ผมอธิบายเมื่อกี้เนี่ย ดูก็ได้นะนัยยะ ของตัวยัน เห็นไหม มันจะมีความโล้นเลี่ยนไปเลยเนี่ย ไม่มีปรุของมะระแล้วก็ไม่มีร่องที่ว่าผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้ว่ามีนัยยะเลื่อนไปดูของแท้ก็ได้ ตาลายนิดหนึ่งนะครับ เลื่อนไปดูของแท้ เนี่ยครับ เนี่ยของแท้ เห็นไหมฮะ ของแท้จะมีนัยยะความปรุของมะระแล้วก็จะมีริ้วร่องที่มีนัยยะ ซ่อน นะครับแล้วก็ตัวยันนะ ตัวยันเนี่ยจะมีริ้วมีรอย มีร่องที่เป็นเอกลักษณ์อยู่ทีเดียวซึ่งจะสังเกตเหมือนกับกระทองแดงเนี่ยครับ นะสำหรับ พระแท้นวะ เมื่อกี้ยังไม่เห็นเลขหนึ่งเป็นอย่างนั้นเลื่อนไวๆไปดูเลขหนึ่งตาลายนิดหนึ่ง ให้ดูเลขหนึ่งเป็นไงครับ ตัวเกนะ แต่หลังเหรียญหูเหรียญนี่ดีนะทำมาคล้ายคลึงเห็นไหมฮะจะมีความตึงของเหรียญ แต่ตัวเจาะยังมีความพิรุษยังมีเป็นพิรุษแต่ก็พิสูจน์ไม่ได้ไงพระแท้ก็มีแบบนั้นเวลาเจาะตัวเจาะมันไม่คมแล้วเนี่ยมันก็จะกินเนื้อหรือว่าทำให้เนื้อปลิ้นเนื้อเยินซึ่งเป็นได้เหมือนกันเนี่ยในลักษณะแบบนี้ นะครับแต่ให้ดูตัวยันพวกนี้เห็นไหมฮะที่ผมให้ดูเมื่อกี้เนี่ย ตัวยันพวกนี้จะมีความแปลงไปจะมียันไม่ซ้อนแล้ว นะความปรุความเป็นมะละจะไม่มีละ เนี่ย แต่หน้าพระเหมือนให้ดูตอนต้นนะครับ นะหน้าพระเหมือน ดังนั้น ไม่จำเป็นไม่อยากเอามาเล่าให้ฟังแต่ว่าเพื่อประโยชน์กับคนที่สนใจ นะแล้วก็ ลองเปรียบเทียบให้ดูว่า เอกลักษณ์นะความเป็นเอกลักษณ์ของ พระแท้มันจะมีในตัวยันเลย นะครับซึ่งเก๊ทำไม่ได้ เพราะบล็อกนี้มีบล็อกเดียวนะตัวเก๊นี่มันจะเป็นบล็อกใหม่อีกบล็อกหนึ่ง ท่านก็ดูไว้ตรงนี้ประมาณนี้ นะครับ ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมด้วยดีเสมอมาแล้วก็ผู้ที่สนใจอยากจะให้ทำคลิปแนวนี้ลงก็เพิ่มเติมกันเอาไว้ให้ได้จดจำเรียนรู้กันเพิ่มเติมสำหรับเพื่อนพ้องน้องพี่นักสะสมรุ่นใหม่ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยดีเสมอมาให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยครับสวัสดีครับ